โอเคเดี๋ยวลองย้อมคิ้วแหละ เดี๋ยวลองเลย ติดนี่กูฮาเลยนะ
ติดก็คิ้วเทาไง
เออโคตรเท่อะ เดี๋ยวลอง
จะได้แมทกับผมอ่ะ
เดี๋ยวลองให้ คุณผู้ชมดู สวัสดีครับก็อยู่กับ AUM SOLO กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะ มา ย้อมผมใหม่แล้วหน่อย เดี๋ยวจะให้เชฟฟ้าบาร์เบอร์ย้อมให้นะครับวันนี้ย้อมย้อมสีย้อมสีเทานะนี่เชฟฟ้าบาร์เบอร์นะวันนี้ย้อมสีอะไรเนี่ยวันนี้เขาจะย้อมสีเทา
เอาอีกแล้ว ผสมเลยไหม
โอเคก็ผสมผสมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้
ยังไม่ผสม
เอายังไม่ผสมเหรอ
ยัง
โอเคงั้นผสมก่อนสีมันหลุดไปหมดแล้วนะครับเพราะเพราะว่าผมทำมานานแล้ว วันนี้ให้เชฟฟ้าทำให้นะเชฟฟ้าไม่ วันนี้ไม่ได้เข้าครัว
หวีไหม
เอาแล้วแต่เชฟเลย
ผมจะหวีไม่ได้อ่ะ
ทำดีนะเดี๋ยวข้าไอ้นั้นก่อนเอาเสื้อมาคลุมก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเปื้อน
กลิ่นเหม็นมาก
เอา ยาสีย้อมผมมันก็ต้องเหม็นดิ พอบ่นดูหน้ามันก็งอนอีก กู เอาย้อมแบบดีๆนะ ย้อมดีปะเนี่ย
ไม่ดี
<laughs>
หรือจะไม่หนีบอ่ะ
แล้วแต่ช่างเลยจะหนีบก็หนีบสิจะ เออตามใจช่างเลยวันเนี้ย จะรอดป่ะเนี่ย จะรอดป่ะวะเนี่ยกู
ผมอาจจะรอดปะ ผมขาดเต็มเลย
มันเป็นเรื่องธรรมดาของวัยรุ่น
นี่นะคะเราก็ทำการลงลงสีแล้ว
ลงน้ำยาย้อมผมนะที่ผสมอะ
อันนี้เป็นสีเทาใช่ปะ
ใช่สีเทา
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นสีอะไรเพราะว่ากัดไปแล้วรอบที่แล้วแต่อันนี้ไม่ได้กัด ว่ามันจะติดหรือเปล่าเพราะว่ามันมีผมดำอยู่ด้วย
เอาทาแค่ตรง
แสบตามาก
เอาทาตรงไอ้ ที่มันเป็นสีก็พอ สีดำก็ปล่อย
ย้อมคิ้วด้วยปะ
ย้อมหนวดด้วยเลยไหม โคตรเท่นะย้อมหนวดอ่ะ แก่เลยนะ ย้อมกี่รอบแล้ว
ย้อมรอบย้อมรอบที่ร้อยแล้วอะ
ผมมืออาชีพแล้ว โอ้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 
ใจเย็นๆต้องอดทนนะ ผมชี้แบบว่า คือมันเห็นได้ชัดเลยอะดูดิ เหมือนคนหัวล้านเลยอะตรงกลางอะ
เกินไปว่ะ
จริงไม่ได้โกหกด้วย
จะร้านเหมือนเหมือนไอ้ร้านไม่ได้นะ
นี่นะคะ แล้วก็ทำการย้อมตรงนี้ ย้อมตรงแค่ข้างบนตรงผมนะ เพราะว่าผมข้างในเราไม่ได้กัดสี
อืม ย้อมแต่ข้างบน ย้อมแต่ตรงสี แต่ตอนเนี้ย หัวโยกแล้วหัวโยกแล้วนะ
ฝั่งนั้นเสร็จแล้ว
ทำไมไวจัง
มันแค่ข้างบนไง เดี๋ยวข้าจะเหลือไว้ย้อมคิ้วให้ด้วย
เฉียว ย้อมไม่ติดหรอก มันสีดำ
ติด
หมายถึงติดผมอะเหรอ
ติดคิ้ว เพราะว่านี่เป็นการเซอร์ไพรส์
อืม ไม่ใช่แล้ว
โดยที่ไม่บอกเจ้าตัวนะว่าจะโดนย้อมคิ้ว
ไม่เอาไม่ย้อม
ย้อมจริงไม่ได้โกหก
ไม่ยอม
ไม่ได้
เท่เลยนะ โอเคเดี๋ยวลองย้อมคิ้วแหละ เดี๋ยวลองเลย ติดนี่กูฮาเลยนะ
ติดก็คิ้วเทาไง
เออโคตรเท่อะ เดี๋ยวลอง
จะได้แมทกับผมอ่ะ
เดี๋ยวลองให้คุณผู้ชมดู นี่ช่างส่วนตัวนะ จ้างมาแบบ ย้อมตลอดชีวิตอะ
ทุกคนว่ามันจะเป็นสีอะไรอะ แต่มันเป็นสีเทานะ แต่ว่าในนี้มันเป็นสีม่วงเนี่ย
อืมคุยคนละเรื่องกับกู
เอาพอกูคุยมันก็ไม่ไม่คุยแล้ว
<laughs> ดูงอนเฉย อันนี้ช่างมาจากที่ไหนเนี่ยอืม
จากนู่นเชียงใหม่ นั่งรถมาเพื่อย้อมผม
โอ้มาใกล้ยัง
อันนี้เป็นครั้งแรกของการย้อมผมปะ เขาตอนจะเป็น
อ่ะ อันนี้รอบสองอะย้อมจนผมเสียไปแล้วเนี่ย
จำได้เลยว่าย้อมตอนแรกตื่นเต้นมาก งงมากอะ ตื่นเต้นอะไรวะแค่ย้อมผม
เอ้าก็คนมันไม่เคยย้อมเว้ยครับเนี่ยแล้วก็พอย้อมปุ๊บก็ย้อมตลอดเลย
ตื่นเต้นทำไม
เป็นไร ย้อมให้หมดนะ เอาน้ำลงน้ำยาให้หมด เอาลงน้ำยาให้หมดเด้อ
อืม วันนี้รับบทเป็น เป็นช่างเสริมสวย เอ้ย ช่างอะไรอะ ช่างทำผมนะคะ
ซาลอนไง
เพราะว่าทุก ทุกวันรับบทเป็นแม่ค้า วันนี้รับบทเป็นช่างทำผม
จะมาขายของเหรอ
ไม่ได้ขาย
เอ้ยต้องเป็นเชฟดิ
ขายของอะไร ไม่ได้ขายของ
เดี๋ยวรอคลิปเชฟเลยนะโอเคปะ
ต่อไปทำอะไรอะ
ไม่บอก
คลิปต่อไปที่จะมาทำ มันจะเซอร์ไพรส์มาก คือมันจะ
อีกแล้ว
เขาเรียกว่ามันอะไรนะ
เซอร์ไพรส์อีกแล้วยังไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายเลย
มันจะอะไรนะ
ไม่บอก <laughs> ไม่บอกอย่าหลอกถาม ไหนดูดิว่าจะออกมาดีหรือเปล่า
มันอยู่ที่ผมคนมันไม่ใช่คนย้อม
อีกแล้ว อีกแล้ว มันต้องอยู่ที่คนย้อมด้วยดิ
ไม่เกี่ยว
แสบตาเหรอใส่แว่นไหม
อืม ไม่ใช่ช่วยได้เหรอ
ไม่โดนลมเหรอ ไม่เอา
เอาก็บอกให้ใส่แว่น
เชื่อง่ายวะ
แกล้ง แกล้งเชื่อ
อ๋อโอเค
พอล้างผมออกมาคอยดูนะผมไม่เหลือเลย ผมขาด
ผมไปไหน
ผมไปไหนดีอะ
โอ้โหรออะไรจังหวะเนี้ยต้องมาแล้ว ผมไปไหน
หน้าปากซอย แต่น้ำยามันเหลือนิดนึงอะ
อืมไม่เป็นไร ทั่วแล้วใช่ไหม
อืม ทุกคน มันเป็นสีม่วงอย่างเงี้ย
อ่า น้ำยามันจะเป็นสีม่วงนะ แต่คือเดี๋ยว พอล้างมันก็ออก เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นสีเทา ทำไมหน้าผากกูกว้างจังวะ
ไหน เขาเรียกหัวล้านปะอย่างเงี้ย
ไม่ล้าน เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าทรงดีอันเนี้ย
ถ้าล้านก็ต้องเป็นเหมือนของไอ้น้ำปะอุ๊ยไปพาดพิงถึงมันอีกแล้วอะ
<laughs> เฮ้ย มันคือใครไม่รู้ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า เราย้อมสีอะไรนะ
นี่ทุกคนคะสี นี่สีเทาเป็นแบบนี้นะ ถ้าถ้าเกิดว่าล้างออกแล้วสีออกมาเป็นสีเทานี้ อ้ำจะต้องเสียตังค์ให้ฟ้า
อ้าว มันก็เป็นสีเทาอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่สีเทานี้ฟ้าจะต้องเสียตังค์ให้อ้ำกี่บาท
ก็กล่องมันเสีย
ห้าพันค่ะ
เสีย
ห้าพันบาท
โอเค เอาเงินไปเลย เดี๋ยวเอาเงินไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวรอหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูกันอีก ตอนนี้มันก็แบบเป็นสีม่วงแล้วนะ แบบม่วงม่วง เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นสีเทาหรือไม่ รอดูกันเลย
วินาทีระทึก
โอเคครับ ก็ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ที่ผม อ่า เอามันไว้แบบนี้ ต้องเอาไว้หนึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวผมจะไปล้างแล้วจะมาให้ดูกันนะครับว่าสีมันจะเป็นยังไง โอเคครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ ผมก็ไปล้างมาเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นเทานะ แต่ว่ามันเป็นสีม่วงเลย เป็นสีน้ำยานะ แต่ว่าคือต้องผ่านไปสักสองสามวัน สี สีมันน่าจะไอสีน้ำยาสีม่วงอ่ะ มันน่าจะหลุดไปนะ แล้วก็กลายเป็นสีเทา
เทามากเลยอะเหมือนอะไรนะ
ดู <laughs> เอ้ย ย้อมสีนี้ดูผม เอ้า สีม่วงเฉย ดูดิ แต่ไอ้ข้างในมันจะเป็นสีน้ำตาลนะ เพราะว่ามันมันเป็นสีดำไง มันไม่ได้กัด
มันไม่ได้กัดอันนี้อะไรติดผม
แต่อุ๊ยอะไรติด แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็จะสีมันก็จะหลุดไปนะ เพราะว่ามันเป็นสีดำมันก็จะไม่อยู่ เพราะว่าผมเราเป็นสีดำดูดิ
ปลอบใจ ปลอบใจตัวเอง
<laughs> เป็นสีแดงแดงแดงเลยนะ ผมหลุดปะวะเนี่ย ผมร่วงปะเนี่ย ผมแบบ เป็นสีม่วงเลยนะ เรียบร้อย ช่าง ว่าไงช่าง
โมฆะค่ะ
<laughs> ช่างต้องเสียตังค์นะเนี่ย
ไม่เพราะว่าเป็นโมฆะเมื่อกี้ไม่ได้มีหลักฐาน
โอ้ อีกประมาณสักนั่นแหละ
เฮ้ย
พอสระผมมันก็
มันม่วงแบบพาสเทลพาสเทลอะ
โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ โอเค บาย ไปละ